Nothing. Just every morning, the same sun coming through the same window at the same time to wake you up to the same day of the same pain, the same extreme boredom, of the same frustrations, and you see where this goes. <laughs>
คำว่ารักคำเดียวมันจบตอนไหน ไม่ต้องพูดว่ารัก ถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจ พูดว่ารักคนเดียวเก็บมาช้ำคนเดียวกับเธอไปแล้ว เดินเลยให้เธอนั้นหายไป
ปล่อยให้คำว่ารักมันกลายเป็นวลีฮิต เธอไม่รับรักเธอบอกว่า fuck that shit น้ำตามันเกยอกผมเลยไม่อยากจะ speak สัญญาจากนี้ไปจะไม่ทักเธออีกทั้งชีวิตอ้อมีอาจจะกล่าวตำนานก่อนตำนานรัก เพื่อนก็ดีอยู่แล้วไม่งั้นก็ห่างกันสักพัก เป็นได้แค่ best friend แต่มึงไม่ได้เป็นผัวครับ เรื่องคงเป็นแค่เส้นขนานโคจรสุริยะจักรเฉกเช่นลำตัดที่มีพระเอกกับตัวร้าย ผมมันแย่เสมอเธอมองว่าไม่มีใครคล้าย น้ำตาที่กลั้นเอาไว้ก็ไหลหยดจากเบ้าซ้าย สิ้นสุดในคำสบถพอถึงตอนจบต้องแยกย้าย เก็บทุกเรื่องราวเอาไว้เป็นความทรงจำ ความรักที่ผมให้ไปจะอยู่กับเธอจนชั่วนิรันดร์คำมันอาจไม่แพ้เป็นคำสแลงก็ only one ผมหวังดีเสมอจะอยู่กับเธอในทุกๆจันทร์อ้อ
ขอโทษที่คิดถึงเธอบางครั้ง มันลืมไม่ได้เจ็บใจประมาณนั้น เป็นแค่ขี้แพ้ให้ฉันต้องทนช้ำ แค่เธอไม่แลให้ฉันไม่ตายมั้ง กลัวว่าวันหนึ่งเธอจะหายไป กลัวว่าเรื่องของเธอจะหายไป เก็บน้ำตาแต่ไม่อยากช้ำใจ
พอ พอ พอแค่นี้แหละ จะไม่ไหวละ จบละ แต่ไม่มีคำว่าแต่ จบก็คือจบ โอเคนะ เมียนมาหลบหน่อย
โอเค เราไม่เกี่ยวนะ
นั่นนายจะเอามาทำอะไรนะ เอามาฆ่าแกไง เอือเดี๋ยวนะ ฉันยังไม่ทำอะไรนายเลยนี่